ช่วงนี้ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ตอนนี้ได้รับความสนใจมากค่ะก็คือเทคโนโลยีของ GPS นั่นเองค่ะโดยค่าย ESRI นะคะเขาได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำของการเป็นตลาด GPS ติดรถยนต์นะคะโดยการเปิดตัว Lifetime Map Update ค่ะสำหรับ Garmin GPS เป็นรายแรกในประเทศไทยโดยนายไกรรบเหลืองอุทัยนะคะผู้จัดการทั่วไปบริษัท ESRI ประเทศไทยจำกัดผู้นำในการให้บริการเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศแบบครบวงจรและผู้แทนจำหน่ายอุปกรณ์นำทางด้วยดาวเทียมหรือว่า GPS ยี่ห้อ Garmin ค่ะหนึ่งในกลุ่มบริษัท CDG บอกถึงการเปิดตัว Lifetime Map Update นะคะซึ่งผู้ใช้สามารถ Update ข้อมูลแผนที่ได้ตลอดอายุการใช้งานโดยผู้ที่ซื้อ Garmin GPS ในรุ่น Nuvi รุ่น 2465 2565 2575 3770 3790V ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นต้นไปจะได้รับ Lifetime Map Update ฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะรวมไปถึงผู้ที่ซื้อก่อนหน้านี้คือตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2555 ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด Lifetime Map Update ได้ด้วยตัวเองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นการสมนาคุณลูกค้าจากทางบริษัทค่ะสำหรับ Lifetime Map Update นี้นะคะจะทำให้ผู้ที่ใช้งาน Garmin GPS ในรุ่น Nuvi ทั้ง 5 รุ่นสามารถ Update และปรับปรุงแผนที่ที่เป็น PND ได้ตลอดอายุการใช้งานซึ่งแผนที่ใน Lifetime Map Update นะคะผู้ใช้สามารถมั่นใจได้ค่ะว่าถูกต้องนะคะและก็ทันสมัยและมีข้อมูลครบถ้วนซึ่งมีการ Update แผนที่ใหม่ๆทุกๆ 3 เดือนโดยภายใน 1 ปีสามารถ Update ได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันค่ะ
ผู้ใช้งานนะครับเจ้าของ Garmin GPS เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์นะครับของ GPS Society นะครับของบริษัท ESRI ประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็มา Update แผนที่ได้ตลอดเวลานะครับปีหนึ่งได้ถึง 4 ครั้ง เราจะ Update ตลอดเลยทุกๆ 3 เดือนจะมีแผนที่ใหม่ๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยนะครับก็จะเรียกประหยัดเงิน แต่ก่อนเนี่ยครั้งหนึ่งก็ 450 บาท ครั้งนี้ไม่ต้องแล้วครับฟรีตลอด แล้วก็ที่สำคัญคือราคาเดิมนะครับ GPS ที่เคยซื้อไปเท่าไหร่แล้วก็ราคาตามนั้นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนข้อดีของ Lifetime Map นะครับแพ็กเกจใหม่จาก ESRI ครับ
ค่ะสำหรับแผนที่ที่ใช้ใน Lifetime Map Update นะคะยังคงเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ESRI ประเทศไทย Garmin และ Nostra Map นะคะซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Globetech จำกัดผู้นำด้านการให้บริการข้อมูลแผนที่หรือ Location Content Provider นะคะรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่ง Nostra Map ก็ถือเป็นแผนที่ที่ดีที่สุดถูกต้องและก็ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะก็เป็น
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับ
ค่ะ
GPS ที่เรียกว่ามีบทบาทนะกับรถยนต์ในสมัยปัจจุบันนี้นะคะ
เมื่อก่อนนี้หลายคนอาจจะติดตั้งแล้วก็กลัวว่าประเทศไทยเนี่ยมีซอกซอยเยอะอาจจะว่าไม่ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เมื่อมี Lifetime Map Update ขึ้นมานี่ก็น่าจะสร้างความถูกต้องได้มากขึ้น
และแน่นอนค่ะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักนะคะกับเจ้า Lifetime Map Update ตัวนี้จากกับ Garmin นะคะเราไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในรายงานพิเศษค่ะ
ถ้าหากพูดถึงอุปกรณ์นำทางด้วยดาวเทียมหรือ GPS แบบ PND ประเภทติดรถยนต์ เพื่อใช้ในการนำทางนั้น คุณผู้ชมที่รักและชื่นชอบเกี่ยวกับยานยนต์คงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Garmin อุปกรณ์นำทางด้วยดาวเทียมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยและทั่วโลกอย่างแน่นอน ซึ่งบริษัท ESRI ประเทศไทยจำกัด ผู้นำในการให้บริการเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศแบบครบวงจร เป็นตัวแทนหลักในการจำหน่ายและให้บริการหลังการขายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย มาตั้งแต่ปี 2541 และวันนี้ ESRI ประเทศไทยได้รุกตลาดอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปิดตัว Lifetime Map Update สำหรับ Garmin GPS ในประเทศไทย ที่มีใน Garmin 5 รุ่นด้วยกัน สำหรับ Lifetime Map Update นั้น มีความถูกต้องทันสมัย และมีข้อมูลครบถ้วน ซึ่งแผนที่ที่ใช้ใน Lifetime Map Update ยังคงเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ESRI ประเทศไทย Garmin และ Nostamap ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท GrowthTech จำกัด ผู้นำด้านการให้บริการข้อมูลแผนที่ หรือ Location Content Provider รายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Lifetime Map Update จะมีการ Update แผนที่ใหม่ๆ ให้ทุกๆ 3 เดือน ซึ่งแผนที่ Nostamap ที่ใช้ ถือว่ามีความถูกต้องแม่นยำที่สุด และมีจุดสถานที่สำคัญถึง 800,000 แห่ง เส้นทางรวม 750,000 กิโลเมตร อีกทั้งยังมีฟังก์ชันข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ที่พัฒนาโดยคนไทย ซึ่งนอกจากจะเป็นจุดแข็งของ Garmin แล้ว ยังเรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาด GPS ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแข่งขันในตลาด GPS ของบ้านเรานั้น ด้านผู้จัดการทั่วไปบริษัท ESRI ประเทศไทยจำกัด ไกรภพเหลืองอุทัยก็บอกว่า แม้ผู้บริโภคจะมีตัวเลือกหลากหลายมากขึ้น ทั้งเครื่องจากจีน เครื่องนำทางในสมาร์ทโฟน แต่ Garmin ก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งทางด้านยอดขายในประเทศไทย ซึ่งปัจจัยหลักๆเลยก็คือความมั่นใจในคุณภาพของลูกค้าที่มีต่อตัว Garmin นั่นเอง
ปีนี้เนี่ยต้องเรียกว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือขึ้นกว่าเดิมเนี่ยประมาณเฉพาะ 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณสัก 30-40% นะครับจำนวนยูนิตที่เราขายขึ้นเนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะมาก ผมเชื่อว่าปัจจัยเนี่ยมันจะ 2-3 ปัจจัยนะครับปัจจัยหนึ่งคือตลาดรถยนต์โตขึ้นด้วย นะฮะตลาดรถยนต์ใหม่โดยเฉพาะรถยนต์ขนาดเล็กเนี่ยรถยนต์ขนาดเล็กอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันก็เป็นผู้ใช้มือใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลามือใหม่อย่างเดียวคือต้องการระบบนำทางอันนี้ก็ส่วนปัจจัยที่ 1 ปัจจัยที่2เนี่ยตัว GPS ของ Garmin เองเนี่ยราคาปัจจุบันเป็นราคาที่สามารถที่จะ ซื้อหาได้ง่ายขึ้นนะครับราคาเนี่ยแต่ก่อนเป็นหลักหมื่นตอนนี้หลักไม่กี่พันบาท 3,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อ GPS ของ Garmin ได้แล้วครับประเทศไทยเนี่ยเรายืนยันว่าเรายังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าความมั่นใจของผู้บริโภคที่มีต่อ ตัวสินค้ามากกว่า
และจากตลาดรถยนต์ที่เติบโตเป็นอย่างมากในปีนี้ ส่งผลให้ตลาด GPS เติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน เห็นได้จากยอดขายของ Garmin ในช่วง 6 เดือนแรก ที่พุ่งสูงขึ้น 30-40% นอกจากนี้ ราคาที่ถูกลงก็มีส่วนในการตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภค และเชื่อว่าภายในสิ้นปีนี้ Garmin น่าจะทำยอดขายได้กว่า 100,000 เครื่อง และครองส่วนแบ่งทางการตลาดในประเทศไทย70%ได้อย่างสบายๆแน่นอน อย่างไรก็ตามแม้ในประเทศไทย Garmin จะครองยอดจำหน่ายเป็นอันดับหนึ่ง แต่เมื่อเปรียบเทียบยอดจำหน่ายรถยนต์ที่เติบโตขึ้น กับยอดจำหน่ายของ Garmin แล้ว นับว่ายังมีส่วนต่างอยู่ไม่น้อย และนั่นก็หมายความว่า ตลาดของ GPS แบบ TND ประเภทติดรถยนต์ในประเทศไทย ยังคงเติบโตได้อีกมาก และในอนาคตคงมีนวัตกรรมใหม่ๆที่หลากหลาย ทั้งจากทาง Garmin เอง และจากผู้ผลิตรายอื่นๆ มาให้ผู้บริโภคได้เลือกใช้กันอย่างมากมายแน่นอนค่ะ สุชารัตน์ ธานิธนภัทร Speed News รายงาน
ก็เป็นงานตอกย้ำนะคะสำหรับความเป็นผู้นำในตลาด GPS ของ Garmin นะคะชอบนะเพราะว่าเป็นการพัฒนาโดยคนไทย
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการ Update แผนที่ใหม่ๆ ให้ทุก 3 เดือนถ้าว่าปีหนึ่งเนี่ยจะ
ค่ะ
Update ให้ 4 ครั้งไม่ต้องกลัวหลงเลย
อืม ไม่ต้องกลัวหลงแล้วคราวนี้ถูกต้องแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะมีเรื่องราวของ Lotus นะคะค่ายรถหรูค่ะที่ประกาศถอนตัวออกจาก Paris Motor Show 2012 แต่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรนั้นกลับมาติดตามชมกันค่ะ